เตรียมพร้อมให้สมบูรณ์แบบ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ขอแนะนำการแต่งกายของบัณฑิตและมหาบัณฑิต เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างสง่างาม
การแต่งกายสำหรับบัณฑิต ข้าราชการทหาร ตำรวจ ชั้นสัญญาบัตร ผมทรงราชนิยมไม่ไว้หนวดเครา สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก คาดกระบี่กับสายกระบี่ นำถุงมือสีขาวไปด้วย เกล้าผมหรือรวบผมให้เรียบร้อย ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยฐานะ สวมครุยวิทยฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวประมาณครึ่งน่อง
การแต่งกายสำหรับบัณฑิต ข้าราชการพลเรือนชาย สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ การแต่งกายสำหรับบัณฑิต ข้าราชการพลเรือนหญิง เกล้าผมหรือรวบผมให้เรียบร้อย สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ
ตัวอย่างทรงผมสำหรับบัณฑิตหญิง
แบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบที่ 4 แบบที่ 5 แบบที่ 6 แบบที่ 7
การแต่งกายสำหรับบัณฑิต บัณฑิตชาย ผมทรงสุภาพและต้องเป็นสีธรรมชาติเท่านั้น ห้ามทำสีผม ห้ามไว้ผมยาว ห้ามไว้หนวดเครา และไม่ไว้เล็บยาว สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ไม่มีลวดลาย ชายเสื้อสอดในกางเกง ผูกเนคไทสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่ต้องติดเข็มกลัดเนคไท ใส่เข็มกลัดหนังสีดำ หัวเข็มกลัดโลหะสีเงิน ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย สวมกางเกงขายาวทรงสุภาพ สีกรมท่า กางเกงและสูทต้องเป็นสีเดียวกัน สวมถุงเท้าสีดำยาวเหนือข้อเท้าไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำล้วน ไม่มีลวดลาย ไม่ตกแต่งโลหะ ไม่สวมแว่นตากันแดด อนุญาตแว่นสายตา กรอบและขาแว่นต้องเป็นสีสุภาพ สีดำ สีน้ำตาล สีเงิน เท่านั้น ห้ามใส่เครื่องประดับทุกชนิด และห้ามใส่นาฬิกาข้อมือ ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ
การแต่งกายสำหรับบัณฑิต บัณฑิตหญิง ผมต้องเป็นสีดำหรือสีธรรมชาติเท่านั้น ห้ามทำสีผม ผมสั้นทรงสุภาพ ผมยาวต้องเกล้าผมตามแบบที่กำหนด สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว ไม่รัดรูป ไม่มีกระเป๋า ไม่มีลวดลาย ไม่ประดับลูกไม้ ติดกระดุมเครื่องหมายมหาวิทยาลัย 5 เม็ด รวมกระดุมคอ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัยเหนืออกซ้าย สวมกระโปรงทรงตรง มีขอบ สีกรมท่า ด้านหลังผ่าเกย ยาวคลุมเข่าเล็กน้อย คาดเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงิน ตรามหาวิทยาลัย สวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัว สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำล้วน ไม่มีลวดลาย ไม่ตกแต่งโลหะ ไม่เปิดหัว ความสูงของส้นไม่เกิน 2 นิ้ว ไม่ใช่รองเท้าส้นเตี้ย ส้นเข็ม ไม่สวมแว่นตากันแดด อนุญาตแว่นสายตา กรอบและขาแว่นต้องเป็นสีสุภาพ สีดำ สีน้ำตาล สีเงินเท่านั้น ห้ามใส่เครื่องประดับทุกชนิด และห้ามใส่นาฬิกาข้อมือ ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ ไม่ไว้เล็บยาว และไม่ทาเล็บสี
การแต่งกายสำหรับบัณฑิต บัณฑิตมุสลิม หากประสงค์จะแต่งกายตามระเบียบของศาสนากระทำได้ โดยแต่งกายตามระเบียบศาสนา ใช้ผ้าคลุมศีรษะ สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ การแต่งกายสำหรับบัณฑิต บัณฑิตหญิงมีครรภ์ให้สวมชุดคลุมท้อง เสื้อสีขาวคอเชิ้ตแขนสั้น ตัวเสื้อตัดต่อกับกระโปรงสีกรมท่า ความยาวคลุมเข่า ติดซิปหลัง ติดกระดุมเครื่องหมายมหาวิทยาลัยจำนวน 3 เม็ด รวมกระดุมคอ สวมครุยวิทยาฐานะตามวุฒิการศึกษา ความยาวประมาณครึ่งน่อง ติดบัตรประจำตัวบัณฑิตที่หน้าอกด้านขวา ต่ำกว่าเข็มวิทยาฐานะ และสวมถุงน่องสีเนื้อ